ซอยกันสนับสนุนทันว่า คอยอุตส่าห์อะไรได้เนี่ยคอยอุตส่าห์เสี่ยงกับดามงดราม่าได้เนี่ย มันบอกคุ้มเด้ มาเบา8 มือซ้อน ขายบัตรไปกับ หมาบ่แดกบ่ได้เด้เขาสิว่าข่อยเด้ ข่อยเศร้าเด้จะบอกให้ ถ้าอยากให้มีโปรเจกต์2โปรเจกต์3ก็ต้องช่วยกัน ให้ มันถล่มทลายอย่ามาย่านผมรวยนะอย่ามาย่านผมรวย เขาลงทุนให้ ดูก่อนถ้าดังแล้วเขาไปทำเองนะอันนี้ผมคนลงทุนนะ บอกให้น้องมันทำเองแล้ว นะ เห็นไหมสุดท้ายผมต้องมาแบกรับ เพราะว่าต้องมากันดราม่าให้อีกเนี่ยไม่ได้ซวยไหมเนี่ย ปีนี้กระแส อาจารย์มีกระดิ่งแล้วล่าสุด โอเค ถูกต้อง มันต้องมีกระดิ่ง แต่ยังมาขายของ แช่วนไป ยายเบ้าดู ไล่สดว่ามันหลายกว่าดาราใหญ่หุ่น อย่ามาอิจฉาผม อย่ามาว่าผมดังอย่างนั้นดังอย่างนี้ หิวแสงหิวเสง พวกสูนั่น ดังมากสู้เฮ็ดอย่างเนี้ย จอบเนี่ยสิออกจากบริษัท จอบตั้งแต่สิไปเฮ็ดเอง เนี่ย หากินซีนสู เนี่ย มันย่างมาท่านดังกันย่างน้ำกูเนี่ยเห็นบ่ยายกูป้อย เนี่ย ดังมากแล้วว่าเจ้าของดังเอง สัวสมา น้องไล่สด โดนด่าเยอะ โดนด่าก็อดเอาจะไปกลัวทำไมทำเพื่ออนาคตอย่ามาใจสออย่ามาหน่อมแนม ยั่ว กูต้องมาเสี่ยงภัยด้วย แชร์ให้แล้วนะครับจากไต้หวันซื้อแล้ว11ใบ ดีมาก ขอบคุณหลายๆดันน้องเนี่ยสงสารเด็กดันมันก็ต้องซอยกันที่ล่ะมึงใช่ไหมแต่กูดันดันดันมึงสิบ่ซอยกันไล่ บ่ซอยกันขายบัตรมึงสิอยากดังไปซะแตกหยัง ให้แต่กูทำบุญทำบุญสูนั่นผ้าทำบัว มาปล่อยคนเฉพาะตีค่ะ แม่นแล้ว บอกแล้ว มิแต่บอกว่าดัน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  ดันแล้วดันแล้วสูกระซอยแซ่กูในที่ล่ะสูกระซอยโพดกูในที่ล่ะกูเป็นดาราได้เนี่ยกูเป็นคนลงทุนให้ มึงก็บ่ฮู้จักซอยกันแซ่บ่ฮู้จักซอยกันไล่ขายกูปากเปียงแต่ตี 2ฮอดตี 4กูตื่นขึ้นมา8 โมงกูยังต้องมานั่งโซเลอยู่เนี่ยห่วย แม่นบ่ล่ะ กูบอกแล้ว ย่ามนั่นน่ะอยากดังอยากดัง อยากได้เงินอยากได้เงินอยากได้เงินไปสร้างบ้านอยากได้เงินไปซื้อรถ พวกสูผ้าสุขเฮ็ดหยังเนี่ย ยังบ่หัวขวนมันเป็นเทคนิค มา ผู้ใดสิมาด่ามาก็มา ถ้าบอกแล้วนั่นให้เฝ้าเฮ็ดให้เฝ้าส่งเสริมกันตั้งแต่เจ้าของมันยังบ่มันซ้ำกูอยู่กูเป็นผู้อื่นแท้ๆกูแฮงดังกูแฮงรวยกูมีหอดไหทองคำกูยังต้องมาตื่นเบ้าปากเปียกอยู่เนี่ยพวกสูเนี่ยคือบ่เฝ้าจดใจจดใจจอมันใกล้มือมาแล้วห้าปอบสูกูแฮงปล่อยบ่เป็นอยู่ หนูแดงบ่จะโพดไปที่ล่ะ FC นั่นใหญ่มันอายเขาเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายก็อายเขา มือแรกก็ว่ากูเฮ็ดบ่เป็นแอดมินมีจักคน กูดึงเขาไปหมดแล้วเนี่ยก็ซื้อมาที่ละตอนเนี่ย ดึงเขาไปจนว่าหมดแล้วย่านตั้งแต่บ่มีแอดมินย่านตรงนี้กูเฮ็ดมาก่อนสูพุ่นกูดังมาตั้ง8 ปีแล้วห่วยซอยกันที่ล่ะซอยกันซื้อซอยกันอุดหนุนที่ล่ะห่วยยายกูบ่ได้เว้าดีน้ำไผเด้ กูบ่ได้สะอ่อนน้ำสูเด้กูเมื่อยพอแห้งแล้วเนี่ย เห็นบ่ ยายกูศูนย์ บอกว่าให้ซื้อก็ซื้อ ปานนั้นว่าสงสารสงสารเด็กตั้งแต่เด็กมันก็ยังบ่แซ่กูอยู่ตั้งแต่เด็กมันก็ยังบ่ไล่สวดซอยกูอยู่กูเป็นไผเนี่ย กูเป็นไผเนี่ยกูนั่งเฝ้าไหอยู่เนี่ยมึงว่าจักอัน กูดังแล้วกูรวยแล้วกูสิมาปวดหัวน้ำสูหยังเนี่ย ทั้งสิพี่ด่าหมอกด่าหมาด่ามาอีกกูเนี่ยอยู่ดีๆ นอนก็บ่ได้นอนขับรถก็ขับไล่สดตลอดทางบ้าอยู่บ่ พวกพี่ปอบเนี่ย แม่นบ่ล่ะก็ซื้อไปที่ล่ะ ถ้าบ่ปล่อยบ่ด่าสู้สิกดไลค์บ่ล่ะสู้สิกดแชร์บ่ล่ะ เฮ้ยมันเรื่องอีหยังกับของกูกูต้องมานั่งไล่สดเนี่ยกูต้องมานั่งดึงเข่ากลุ่มเนี่ยมันเรื่องอีหยังกูเนี่ยกูบ้านหลังละ10 กว่าล้านเนี่ยกูต้องมานั่งปวดหัวน้ำสูเนี่ยรถกูแตกสวดสวดอยู่บ่มีหอดคนสิขับกูต้องมาปวดหัวน้ำพวกสูหยังเนี่ย ซื้อเข้าไปที่ล่ะ ซื้อเข้าไป อยากจะอุดหนุนอยากจะซอยเนี่ย ยอมแล้วบ่ยอมแล้วก็ซื้อ ยอมแล้วก็ซื้อ ซื้อแล้วก็แซ่กันไป น้องเคสว่าสิไล่สดตอนเย็นกูเปิดมา3 มื้อแล้วสู้เฮาต้องสิคิดไล่สดบ่สู้ก็บ่ซอยกู เนี่ยกูศูนย์เด้ มีคนเบิ่งหาคนสู้สิบ่อายคนบ่ มีคนเบิ่ง500คนสู้สิบ่อายคนบ่ปานนั้นนี่ให้กูเฮ็ดปานนั้นให้กูเฮ็ดกูติดต่อสถานที่หมดเป็นแสน ไล่ไป แช่ไป มึงสิมาเรียน ซอยอยู่นี่บ่ยามไหนสู้สิ ไปซอยกู กูจกเงินสดได้เนี่ย กูจดเงินสดได้เนี่ย นี่ไงกูของคืนแม่นว่าไอ้ต่อม นั่นมาบักตุ้ยนั่นยามไหนสู้สิขายบัตรซอยกู ปานนั้นน่ะอยากเฮ็ดอยากเฮ็ด ก่อนกูสิโดดมาสู้ก็บ่คิด ว่ามันมีด่ามาด่าเมื่อกูออกมาแล้วคือไม่ไผมาด่ามากับกู ยั่ว ขายไปที่ละบัตรนั่น ได้มาสุกก็ได้คือเก่าตรงนั้นนั่น มึงสิล่อให้กูมาขายอย่างไหนกูเป็นนายห้างยอดนิยม กูสิไปใส่กูก็บ่ได้ไป กูสิมานั่ง ตีกระดิ่งกระโดงอยู่นี่โหยอ่ะซื้อจักบัตรล่ะ ซื้อจักบัตรก็ซื้อไป ซื้อแล้วก็ดี บ่ได้ไปเรียนน้ำได้มื้อนั้นมีแต่บักตุ้ยอีเคสได้มื้อนั้นมีแต่บักตุ้ยอีเคสอีต่อมอีดาวได้สิไปขึ้นมื้อนั้น กับคุณเวียงนฤมล จะให้กูของขึ้น บอกว่าโพสไปโพสไปแซ่ไป โปสเตอร์เฮ็ดให้แล้วก็เฮ็ดไปอย่าย่านแต่กูรวยหลายกูบ่มารวยดอกซ้ำเนี่ยกูรวยแล้ว กูดังแล้วอย่ามาย่านกูได้เลื่อนกูบ่โกงสุดดอกเพราะซ้ำเนี่ย ฟ้าวแซ่ไป ปานนั้นล่ะว่าลิโตนลิโตนเด็กน้อย ปานนั้นล่ะว่าอยากดังอยากดังสู้แซ่ซ้ำกูบ่เดี๋ยวเนี่ยนักแสดงเนี่ยสู้ไล่สดซ้ำกูบ่ กูไล่สดจนเมื่อยแล้วกูปากจนเปียกแล้ว นะ เวลาดังแล้วเขาว่าเจ้าของดังเองกูสิหารีวิวสินค้าให้กูสิหา ไล่ได้ให้ไปสร้างบ้านสร้างซองก็ว่าอยากย่านได้ลื่นย่านกูดังเองอีกกูสิมาดังเองกูมีลำไยดังทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วกูสิมาย่านอิสาอย่างสูเฝ้าไล่สดไปเฝ้าขาย เฝ้าขาย อย่ามาหัวขวนไอ้ต่อมไอ้แต้มเนี่ยมึงอย่ามาหัวขวน พ่อมึงเนี่ย50เลยเนี่ยมันเซียวสุดเด้ อย่ามาหัวขวน14นะมาเจอกัน ถ้าขาดขึ้นเที่ยวนี้มึงอย่ามาพอกูอีก27เที่ยวที่สอง ถ้าไม่ได้ขึ้นเที่ยวนี้ บายบายกูบ่บอกน้ำสูหรอกข้อปอดมึงหรอก ถ้าสิซื้อก็ซื้อ บ่อยากซื้อก็ บ่ต้องว่ากัน อย่าเงิดมัน ย่านแต่ด่ามาด่าแม่นี่กูแห้งถือทั้งตีนผุนตัว ห่วย จักกูใดกูหูจักกันเหมือนทุกคนกูต้องมาเอาหน้ารับตีนแทนเนี่ย มันแมนธุระกูบ่เนี่ย ฉะนั้นเฝ้าโพส เฝ้าขายไป ผู้สิซื้ออยู่ต่างประเทศก็เฝ้าซื้อมา เวทเทินอยู่นอกอยู่เนียนมีพี่น้องอยู่ยะลอยเอ็ดยะโสกะให้เขาออกเงินไปก่อน อย่าสิซ่าอย่าสิมาเว้า เอาใจอย่างเดียว เดี๋ยวสิซื้อสิซื้อมือสุดท้ายยังสิซื้อ กูสิดึงเขากลุ่มมาท่านมันสิยาก มันเลียงหลายคนหลายกลุ่มอยู่ แม่นความอาจารย์เว้าซื้อแล้วก็แล้วไปอย่าหลายความแช่วนไป อย่าจื้อปะเนี่ยห่วย กูศูนย์หน่อยดิ เย็นอาจารย์เย็นซื้อแล้ว ซื้อแล้วก็ดี ห่วย คันบอกให้ซื้อก็ซื้อ ซื้อแจกความดี โหดแต่เพื่อนมันไม่เกี่ยวกันธนาจารย์มันไม่เกี่ยวกัน ก็บอกให้ซื้อ ตอนแรกก็บอกอยากให้ทำให้ทำอยากให้จัดให้หน่อย ตอนแรกก็ว่าจะจัดเอง ไปไปมาๆผมก็ต้องมาจกทุนให้อีกใบอนุญาต ผู้ว่านายอำเภอปกครองตำรวจสาธารณสุข มึงจัดง่ายๆบ่ถ้ามึงจัดเป็นมึงจัดโลดบ่ได้อย่าจัดกลุ่มปิดเนี่ย กูแหงเงินหลายก็สู กูแหงดังก็สู กูยังบ่กล้าจัดเลยกูอีคานเว้ากับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง กูบ่เป็นคนจะไปง้อคนง่ายๆเนี่ย ถ้ากูบ่ว่าลิตวนศาสตร์เนี่ย ซื้อไปโพดขายไป กูเป็นใครเนี่ยกูต้องมาปากเปียกเอาหน้าให้กูสะแตกเนี่ย งวนเอาหน้าไม่กินนะ กูหมดเสียงแล้ว ซื้อไปแล้ว600ดีมาก คือให้แท้ มันบ่ลงง่ายหรอกมื้อเนี่ย แม่นบ่บอย สังเกต เวลาอาจารย์ศูนย์เนี่ยนาฮักนาฮักซะทีล่ะ ใครตัวกูบ่ดึกโทรศัพท์ทิมเนี่ย ง่อย เอามา มีหยังกินก็มากินก่อนกูบ่ได้กินหยังเลยกูสิล้มเข่าท้องแล้วเนี่ย มีแบนมีเบือนเขามา ซื้อแล้ว300ดี ขอบคุณทั้งหลายทุกคนที่ซื้อแล้วซอยมันไป มันได้เงินด้วยกัน ให้เถอะเมื่อเนี่ย ห่วย ให้ก็ให้นี่ละอยากให้มันได้ดี แบนเบือนเขามากินกูแหงข้าวอยู่ กินไป บ่ได้ในนอนอยู่นี่ เมื่อคืนก็ไล่สดฮอดตี 3พี่น้องต่างประเทศก็เหย้ากูไล่สด กูก็แหงบ้าย่อง เป็นไดล่ะบัดเนี่ย รายการทีวีกับปลุกตั้งแต่8 โมง อยากซื้อบัตรบ่ป้าเดี๋ยวจะจัดให้ บีบดังก่อนมันเข้า คนเฮ็ดนี่มันเมื่อยเด้ ลูกเต้ากูมาเป็นแอดมินหมด ค้าขายหายมืออยู่ดีๆกูต้องมาเป็นแอดมินในพวกสู พวกสูนี่เคยใส่ใจว่าสูจะ เฮ็ดเป็นเหรียญเด้ล่ะแม่เหนียวสูบ่ได้จกตังกูมันจกเงินออกไป200,000สถานที่ รับเชิญอีกเต็มวงอีก 55,000 ค่าที่ 50,000 เป็นแสนค่าสตรีมไล่อีก 40,000 มึงเบิ่งที่ล่ะ ค่าสุดคอดตุ่มคอดแต้มอีก ค่ากูเสียเวลาสมองอีก พวก FC ก็มีแต่เหย้า นิดโตเล็กน้อยซอยไปใจบุญ ใจบุญกูก็จกเงินสดออกมาเด้ ซื้อแล้ว1,000ดีมากเจ๊ทอง พลิกสายดีมากซื้อเข้าไปอย่ามาหัวขวน มันอย่างนอกป่ะเนี่ยอาจารย์คอยเพิ่งตื่นขึ้นมารอด ตื่นมาฟังข่อยด่านี่ อย่าสิยานแต่กูได้กำไร แช่ว่นไป อย่ายานแต่กูรวยกูนี่รวยแล้ว กูดังมาก่อนสูนะ จะบอกให้ อย่าไม่แอกอาร์ตกับกูเด้ แต่ละคน กำลังกินมาม่า หัว เส้นมาม่า เขาดังได้บ่ ป๋าชอบพระประแดงสวัสดีครับผมป๋าชอบซื้อแล้วในไร่กลุ่ม ก็คิดเบิ่งเอาได้ไหมล่ะฮะ มิแต่บอกว่าซอยซอยซอยกันเว้ย เราบ่แช่กันเว้ย เราบ่แช่กัน เราบ่ อวยกันเว้ยมิแต่กูอวยอยู่ผู้เดียวกูก็ล้มเข่าท้องเป็นตัว ห่วย อาจารย์โกรธจริงแล้วเนี่ยกูโกรธอีหลีเดียวเนี่ย กูเศร้าก็ได้เนี่ย ห่วย กูเมื่อยเป็นกันเนี่ย ถ้าบ่ไว้หน้านี่นะ กูเศร้าเลยเนี่ย กูเมื่อยอยู่ผู้เดียวเว้ย ฝากเรียกให้อาจารย์หน่อย อย่ามาหัวใส่ว่าที่สอสอเด้ คุณพ้นห่าวคว้างเมืองจึงเฮืองหุง ขุนพ้นห่าวคว้างเมืองจึงเฮืองหุงขุนขี่ย่านคว้างบ้านมุงหุงเฮือง แช่แล้ว งงค่ะอาจารย์จะติดตามคู่จิ้น และก็ติดตามอาจารย์ด้วยติดตามไปเลย ติดตามไม่ใช่ก็ติดตามไป ขอบอก จิบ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 จ้อยอุบลสวัสดีครับ นิตยาหูปะโคน สวัสดี อีกจักมือนี่มือนี่วันที่เท่าไหร่ วันที่8บ่8เศร้าก็เศร้าที่ล่ะ ก็เลี้ยวแต่ข้อมึงแล้วก็เศร้าไปที่ล่ะ เสียงไหลบ่ไหลก็แล้วแต่แม่มันแล้วมึงอยากซื้อก็ซื้อบ่อยากซื้อก็อย่ามาซื้อ ออกไปเลย มาจากกลุ่มไหน ก็แล้วแต่ บ่ได้เงินสูได้ล่ะ มึงอย่ามาคอมเมนต์นะมึงด่ามาบ่มึงเป็นเฟซปลอมบ่ เฟซปลอมมาได้ใส่ ถ้าอยากช่วยน้องมันก็ช่วย ถ้าอยากช่วยน้องมันก็ช่วย อย่ามาเยอะ อย่ามาตั้งกลุ่มปลอมมาด่ากัน อย่ามาตั้งเฟซปลอมมาด่ามัน แชมป์ยโสสวัสดีครับ นะครับผม จิรายุสวัสดี น้องนิด สวัสดี นภาพรสวัสดี หนูกองคุณสว่างสวัสดี วิวิสวัสดีเสียงไหลก็รัก เอ้าถ้าจีฮักเนี่ยเขาหาวใส่ไม้กับฟังที่ล่ะ เขาว่าเป็นนักร้องอาชีพไหม บ่ได้จัดคอนเสิร์ตในร้องอาชีพท่านนักร้องอาชีพพระเจ้าลำไยใบปอที่ล่ะ ห่วย ตะสันเพชร เอาเราไปเป่าน้ำความดันขึ้นกูว่าอยู่นี่นะ ถ้าเสียเลือดในสมองกูแตกนี่มึงเนี่ย สุดยอด ยามง่วงนอนสุดๆเขาเอาน้ำเทใส่หน้าผาก มันสิดี ดาเลยจาน กลุ่มผีบ่หวังดีอย่างฮะ น้องหงไปใส่แม่หงไปใส่ แชร์แล้วครับผมปักหมุดแล้วครับอาจารย์ทำดีแล้ว นะช่วยกันครับผมช่วยกันช่วยกันอาจารย์พูดถูกเราไม่อยากมีดราม่ากับใครนะทุกคน นะครับบ่ต้องบอกกันนะจ้าโอนะมาร์คแก่นเท่าสวัสดีครับใช่ค่ะอย่างไรก็รักกันเหมือนเดิมฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกัน ฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันแซ่ที่ล่ะเขาบ้านั่น ซื้อแล้วก็แซ่ ยายรัดอองลี่ลี่ออง แซ่ที่ละเมสีเมษาแซ่ที่ละ แสดงพลังที่ละถ้าเจ้าว่าเจ้าฮักอ่ะ พูดดี มากไม่มีใครดีเต็มร้อยก็ใช่ไง ใครจะไปดีเต็มร้อยล่ะ อยู่ที่ไหนก็ทำมาหากิน ไพบูลย์ไม่ไพบูลย์ก็มาตอนนี้อาจารย์คือว่าถึกใจ คักแต่ไหลจังไหนก็ฮักถักสิฮักนั่น ลำไยสวัสดีน้องฟ้าสวัสดี คู่จิ้นเสียงไหลมาลัยเงินแสน โอเค คู่จิ้นเสียงไหลมาลัยเงินแสน ว่าไป เดี๋ยวทุกสิว่า อาจารย์เสียงหายแล้วมันจะมาว่าคู่จิ้นเสียงไหลมาลัยเงินแสนมาลัยเงินพันก็แล้วแต่อย่าไปสนใจ ทำหน้าที่ของเจ้าของไป ทำหน้าที่ของเจ้าของไป ปากโปเรคคอร์ดดาอีกเนี่ย ข่อยมากไหลกับฮักคู่จิ้น คู่จิ้นเสียงไหลมาลัยเงินล้านก็แล้วแต่สู ซื้อบัตรที่ไหนซื้อมองนี้ละ ปักหมุดไปแล้วนั่นไม่เห็นบ่ ยั่ว ปักลิงไว้อยู่ทั้งหัวนั่น มาปะเนี่ย ปักลิงไว้ทั้งหัวนั่นเห็นบ่นั่น เห็นบ่ แบตเมิดปะเนี่ย ทัศนี แชร์กันไปก่อนนะทุกคน เสียงไหลไหทองคำ ทุกเสียงไหลไปใส่ ซื้อหรือยังนะซื้อหรือยังตัวนี้ ซื้อหรือยัง ซื้อหรือยัง เนี่ย ตอนนี้ก็ปักหมุดให้อีกแล้วเนี่ยเห็นไหมซื้อเข้าไป คนทุกคนไม่มีคำว่าสีขาวทุกอย่างหรอกสีเทาสีดำบ้างแล้วแต่ หัวพอดีกับว่าเฮ็ดต่อต้นละ อย่าดังแข็ง บอกอ่อนๆอันนี้ทำทาซื้อได้เนี่ย บ่มันคนสิมาด่าคนง่ายๆเด้ อันนี้ทำทาซื้อได้เล็กๆแชร์แล้วจีรพันธ์แชร์วนไปสิ หมดไม่ขึ้นขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วนะทุกคน ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเห็นหรือยังจ้า มากอาจารย์ให้โอกาสอย่าเหยียบซ้ำและซ้ำเติม ห่วยบ่แน่แล้ว ถ้าบอกว่าฟังความก็เหยียบเติมพร้อมแล้ว บ่ซ้ำเติมหรอกแต่เหยียบเติมเลยเด้ ถ้าฟังความกันเนี่ยเป็นไม้กันหมาให้พร้อมแต่ถ้าบ่ฟังความกันเนี่ยเหยียบเติมพร้อม พวกด่ามาด่าหมาก็อย่ามาเยอะแยะ ในเฟซข่อยได้เนี่ย สิไปด่ากันในเฟซใดก็ไปด่ากันไป ข่อยละมักพ่อใหญ่ สนับสนุนน้องมันสงสาร ว่าไป วันนี้อาจารย์รอจังมันก็สุดยอดแล้วเนาะ อยู่ไสเนี่ยนะบัดนี้ อ้าวซื้อแล้วไปซื้อแล้วไป ซื้อแล้วไป ไล่ขายไปสู่มือสู่เว้น ล่มเข่าท้องจนหมดแล้ว ธนชาติ อยู่ไสธนชาติ เซียว หมูซัวหมูเซียวอยู่ไส อ้าว ซื้อแล้วก็บอกเพื่อน เข้ามาในกลุ่ม ส่งเสริมน้องกันไป พนารัตน์ ของโพสวัสดีครับ อ่างเสื้อบุตรดีซื้อแล้ว มิกกี้ โลดโลดคอนเสิร์ตใครคะคอนเสิร์ตของ ตุ้ยเคส อินดี้เสียงไหล มาได้เงินแสน เงินล้านในอนาคตทำไปเรื่อยๆนะ ถ้าเที่ยวนี้ทำรอด มี กำไรหรือมีทุนมีฮอนวันที่27เจอกัน27เจอกันอีก นะก้อยๆ27เจอกันอีกครับ อาจารย์ เบ้าสมกับเป็นคนใจบุญห้วย หมดไม่ขึ้น ทำให้หน่อยนี้อ้อม ปักหมุดให้หน่อยปักหมุดในเครื่องแม่ก็ปักมาแล้วล่ะ ไปปักมาจากของออมเลยไปสิไปแฟชั่น ข้าวหนึ่ง คอย สิไป เตรียมอุปกรณ์ ทุกอย่าง นะครับ ในการ stream live อุปกรณ์ของเฮา คอยสิหากินพิซซ่าเพราะข่อยขาดพิซซ่าบ่ได้ คอยต้องไปกินพิซซ่าสากร คอยเสียงแหกแล้ว คอยต้องไปกินพิซซ่าก่อน โอเคเด้อทุกคน ซื้อ บัตรแล้วก็เข้าไปในกลุ่ม แชร์วนไปซอยเด็กน้อย นะครับมื้อนั้นม่วนแน่นอน ขอนแก่น stream live กลุ่มปิด แล้วมีศิลปินรับเชิญ นะครับนอกจากตุ้ยเคส ต่อมดาว แล้วก็เวียงนฤมลแล้ว ยังมีน้องลีโอ ซูเปอร์เทน น้องลีโอซูเปอร์เทน น้องลีโอซูเปอร์เทน ล่ำดีหมอเนี่ยอายุ10 ขวบ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับเด้อโอเคครับน้องเคสแล้วก็น้องต่อมน้องตุ้ยน้องดาวเวียงนฤมลเดี๋ยวเจอกันวันที่14นะจ๊ะทุกคนสวัสดีและสวัสดีครับผม